สวัสดีครับ สมพร สุภนาม ชื่อเล่นพี่ยอดครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ Neville Wadia College ครับ สาขา MPM งานบริหารงานส่วนบุคคลครับ ที่เลือกมาเรียนอินเดียเพราะได้ยินมาว่าที่นี่ค่าเรียนถูกและสอนเป็นภาษาอังกฤษครับ แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้น ผมสนใจแหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมตะวันออกด้วยครับ จริงๆ แล้วผมตั้งใจจะมาเรียนสาขาการท่องเที่ยวครับ แต่ว่าทางมหาจุฬาเลือกงานบริหารงานบุคคลให้เพราะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ผมจึงต้องเรียนสาขานี้ครับ เรื่องการเดินทางมาที่นี่ ทางมหาจุฬาเป็นคนติดต่อให้ผมหมดเลยครับ ผมแค่เตรียมตัวอย่างเดียว เรื่องเตรียมตัวก่อนมา ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ ตั้งใจว่าจะมาหาเอาข้างหน้า แต่ก็โชคดีนะครับพอดีมีนักเรียนไทยที่เขากำลังจะจบผมก็เลยเหมาของเอากับเขา ส่วนเรื่องเอกสารมหาจุฬาเป็นคนจัดการให้ครับ ครั้งแรกที่มาถึงอินเดียผมรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากครับ เพราะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของผม จนถึงทุกวันนี้ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่หายไปไหนเลยครับ ผมรักที่นี่ครับ อากาศที่เมืองปูเน่ดีกว่าที่เมืองไทยครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวอุณหภูมิประมาณ 10 องศา ผมชอบอากาศที่นี่ครับ ผมเลยไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว สำหรับเรื่องบ้านเช่าตอนมาครั้งแรกทางมหาจุฬาเป็นคนจัดให้ครับ แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งผมเลือกที่จะออกมาเช่าบ้านอยู่เอง ค่าเช่าบ้านเดือนละ 4,000 บาทครับ ผมเลือกจ่ายล่วงหน้า 3 เดือน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสีย deposit ครับ เรื่องอาหารการกินผมพอที่จะทานอาหารที่นี่ได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะทำกินเองมากกว่า เพราะรสชาติถูกปากและประหยัดกว่าครับ เรื่องการเดินทางตอนมาครั้งแรกผมใช้รถบัสครับ พออยู่ไปสักพักหนึ่งผมก็เลือกซื้อรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถบัสมาไม่ค่อยตรงเวลาครับ ตอนนี้ผมใช้ทั้งรถบัสรถมอเตอร์ไซค์หรือริกชอแล้วแต่โอกาส ครับ ตามความคิดเห็นของผมค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างสูงครับ แต่ผมเลือกทำกินเองครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันถูกกว่า เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 5,000 บาทครับ เรื่องการปรับตัวกับเพื่อนๆในคลาสผมไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเพื่อนๆของผมส่วนใหญ่ มีอัธยาศัยดีทุกคนครับ ปัญหาที่สำคัญที่สุดของผมตั้งแต่มาอยู่ที่นี่น่าจะเป็นเรื่องบ้านครับ เพราะราคาบ้านที่นี่ค่อนข้างสูงมาก จนต้องหาเพื่อนมาแชร์ค่าเช่า แต่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วครับ ถ้าสนใจศิลปวัฒนธรรมของตะวันออกอินเดียเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งครับ เพราะที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของศิลปวัฒนธรรมหลายแขนง